สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะพบกันยามเช้าค่ะ เมื่อคืนก็ฝนตกพอได้แบบว่าสดชื่นเลยนะคะ ต้นไม้ก็งามไปด้วยเนาะเช้านี้พี่นาก็มา ตัดหญ้าให้เป็ดบ้างให้แพะบ้างนะ ก็หญ้างามๆเนาะเขาก็ชอบด้วยเนี่ยดูสิ อันนี้ก็เป็นการลดต้นทุนได้อย่างหนึ่งนะ หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วอะไรแล้วเนาะก็ตัดต้นหญ้ามาให้เขาได้กินได้ไซส์อะไรแบบนี้นะ ความสุขของเขาเนาะ แล้วก็นำมะม่วงที่พี่นาได้เพาะเมล็ดไว้เนาะหลังจากที่ ทานเนื้อเข้าไปแล้วเนาะอันนี้เป็นมะม่วง3ฤดูเนาะพี่นาเป็นคนที่ชอบทานมากๆเลยนะคะ ก็นำเม็ดเข้ามาปลูกนะคะ นี่ไม่ประมาณเดือนกว่าๆนะดูสิเพาะแป๊บเดียวนะ เป็นต้นแบบนี้เลยพี่นาก็นำมาปลูกอีกแล้วค่ะทุกคนปลูกเต็มสวนเลยค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศในไร่ในสวนเนาะ หน้าฝนก็อยากจะเก็บภาพเก็บบรรยากาศไว้นะเพราะว่าลมลื่นสวยงามมากๆเลยทุกคนดู แสงแดดส่องลำไรแบบนี้นะคะ ยุงอะไรก็ไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าลมพัดผ่านเนาะ เนี่ยเห็นไหมสวยงามมากๆเลย ใครเป็นคนที่รักต้นไม้เหมือนพี่นาก็จะชอบนะ เวลามองก็สวยงามแล้วนะคะ กล้วยนะสารพัดเลยที่ปลูกไว้เนาะเป็นทุกต้นค่ะทุกคน กล้วยพี่นาเป็นหมดเลยนะกล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วยหักมุก กล้วยน้ำว้านะคะเป็นทุกต้นเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะ ชอบชอบค่ะ จิบกาแฟไปชมต้นไม้ไปนะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นเกาลัดป่าเนาะ FC นำมาให้เนี่ยทุกคนงามแล้วค่ะเนี่ย งามงามพี่นาแบบว่ามีที่น้อยเนาะ ไร่เศษๆเองพี่นาก็ปลูกซะเต็มอัตราเลย เดี๋ยวจะต้องมีการคัดแล้วนะ ว่าใครจะอยู่ใครจะไปเนาะเพราะว่าต้นใหญ่ขึ้นก็คงจะแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะใบชนกันน่ะมันก็จะไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวก็จะต้องมีการเอาออกบ้างนะ เดี๋ยวก็ต้องดูตอนโตอีกทีนะว่า อันไหนสมควรที่จะเอาออก อันไหนสมควรที่จะเอาไว้เนาะ เดี๋ยวกำลังมีแผนที่จะซื้อที่เพิ่มนะ พี่นาจะปลูกป่าค่ะทุกคนความสุขของพี่นาเลยค่ะ ชอบชอบค่ะ อันนี้ก็กระท้อนเนาะซื้อมาทานแล้วก็ปลูกค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่เลี้ยงเนาะ บอกเลยนะเนี่ยโหกินอร่อยมากๆเลยหวาน กินกับน้ำพริกปูนะโหของชอบพี่นาเลย แต่ว่าปีนี้พี่นาจะไม่กินเขานะ พี่นาจะปลูกทดแทนในส่วนที่พี่นาตัดเข้าไปใช้งานนะคะทำคอก สัตว์เลี้ยงในฟาร์มนะพี่นาก็ใช้ไม้ไผ่ใช่ไหมอ่ะ ปีนี้พี่นาก็จะไม่กินหน่อไม้นะทุกคนเห็นไหมเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะคะปลูกทดแทนนะให้เขาขึ้นมาใหม่นะคะ เยอะมากค่ะ อันนี้ฝนยังไม่มาเต็มอัตรานะ เดี๋ยวฝนมาเต็มอัตรานะโอ้โห หน่อไม้นี่จะเยอะมากเลยนะ แต่ปีนี้ไม่กินค่ะ แต่ไปกินไม้สีสุกแทนเนาะ เนี่ยปล่อยให้เขาขึ้นแบบนี้เลยนะคะ จะบอกว่าไม้ไผ่เนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยนะ ใช้งานก็ดีกินก็ดีเนาะปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเนาะอยู่ได้นานตลอดเลยนะคะ ค่ะทุกคน พี่นาก็เดินมาถึงท้ายสวนแล้วนะคะพอดีถือแก้วกาแฟมาด้วยพี่นาจะมาจิบกาแฟบนบ้านไม้หลังน้อยนี่เนาะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะลมพัดผ่านเสียงนกเสียงกระรอกโอ้โหมีความสุขมากเลยค่ะ ค่ะพี่นาก็ขอขอบคุณนะทุกท่านเลยเนาะที่ตามพี่นากระทั่งมาถึงท้ายสวนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ